ตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่อีกแล้ว อัปเดตใหม่ตอนนี้ ก็จะเป็นในโลกใหม่นะครับ ในโลกใหม่เนี่ยไปดูกันว่าอัปเดตอะไร โอเค ไป เราไปดูกันพร้อมๆกันเลย ก็มันจะมีอัปเดตใหม่นะครับผมตรงพื้นที่นะครับ เพิ่งทำคลิปสอนไปเอง โถรีวิวไป ต้องมาดูใหม่อีกแล้ว <laughs> ไป แล้วก็ไปดูใหม่กัน ที่มันเปลี่ยนคือตรงนู้นนะครับผม โอเค บินไปเลย นะ นี่ ตรงนี้เลย เปลี่ยนอีกแล้วนะ เพิ่งทำคลิปไปแท้ๆ โถ นี่นะครับผม เป็นนักรบใหม่ โอ้ เป็นโชว์ไหมนะ มีกีตาร์ด้วยเหรอ เดี๋ยวผมลองยิงดู ปึ๊บ ดับอะไร อุ๊ย ดับโล่ โล่ใหม่ อุ้ย นี่นะครับ โล่ใหม่ ผมยังไม่เคยได้นะ อุ้ย โคตรเท่ นะครับ นี่ โล่ใหม่เลยนะ ดีฟ อันนี้ระดับนะครับผม การเดียนชิล เฮ้ย กาเดีย ตัวนี้เลย โอ้ นี่ ดับ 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 เฮ้ย โล่ นี่ เฮ้ย สวยอยู่นะ โล่เนี้ย ก็ stat ก็บวก 75 damage เวท นะครับ แล้วก็ติดพิษ แรงขึ้นนะ 75% มีเจาะเกราะเวท 65.2 นะครับผม Magic Attack เป็นการโจมตีแบบว่าติดพิษนะ โอเค โอ้ย เจ๋งนะ แล้วก็ตีกันนะครับ ดับโล่อีกแล้ว อุ้ย ดับละ โอ้ ดาบอะไรอ่ะ ดาบ โฟคอนเซอร์สเจมเบลดนะครับ ก็ บวก 120 melee power stat พื้นฐาน มีโบนัสก็คือ เจาะ เกราะนะครับ 32 แล้วก็โจมตีเร็วขึ้น 118.8 ครับผม ก็จะมีโบนัส เวลาโจมตีกายภาพก็จะมี โบนัสคือ damage เวทด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองใส่เลยดีกว่านะครับ นี่ใส่ ให้ดูเลย เอ้ย สัตว์เลี้ยงอย่าไปกัดมันสิ โล่ก็ประมาณนี้ โอ้ย ดาบ มีอะไรบ้าง ตีธรรมดา กด E หมุน กด อ๋อ นี่ skill ไม่มี skill R นะ อันนี้ก็ โอ้ ดอกหมัด นะครับผม เทนนิสฟิช คือ หมัดอันนี้บวก 135 damage กายภาพหรือว่าโจมตีใกล้นะครับผม 135 แล้วก็บวก 135 เพียวๆนะ ป้องกันการเจาะเกราะ การโจมตีระยะใกล้ อันนี้ก็บวก 135% การโจมตีระยะใกล้ แล้วก็มี skill F ลองดูกัน เป็นยังไง กด F อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย มันไม่ใช่ดิ ต้องเอาอันนี้ออกก่อน skill F คืออะไร เอ้า What the fuck เฮ้ย แล้วมัน Power of Down Sky skill F แล้วมันเป็นคลื่นนะ แล้วมันเป็นคลื่นนะ โอ้ งง ช่างมันทับมาเดี๋ยวนี้ อุ้ย ต่อยโคตรรัวเฮ้ย โอ้โห รัวล็อกลีนะครับใส่รัวจัด พับเลย แต่ตัวนี้ก็ผมเห็นมาคร่าวๆมันน่าจะดับหมวกนะ เนี่ยตัวปลาหมึกนะครับผม เหี้ย ต่อยไปเลยต่อยไปเลย ก็ผมอาจจะ speed นะ ดับแล้วนะครับผมนี่ ชูรูมาร์ก นะครับโอ้ อ่านใหม่เลย นี่ โอ้โคตรเท่นะครับผม เป็นชื่อ นะครับผมสัตว์น้ำในตำนานนะถ้าจะไม่ผิดนะ ชูฮูชูฮู นะครับ stat พื้นฐานก็บวก 120% damage เวทนะครับผมแล้วก็ติดเลือดแรงขึ้น 85% multi นะครับผม เลือดนะครับผมจะติด ไว้ติดพิษนะครับผม deal 50% more damage ก็จะติดพิษกับ ทำ damage พิษเพิ่มขึ้นกับ มอนนะครับผม 50% มี skill R ด้วยนะลองใส่เลย เฮ้ยมันเซตเขียวนี่ เซตพี่เขียว พี่ผมไม่เข้าใจมัน bug อะ มัน bug skill อะครับทุกคน เอาใหม่เลยนี่ อ๋อนี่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 อุ้ย อะไรอะอี บออุ้ย อะไรอะ โคตรเจ๋ง โอ้ยยา ท่าโคตรเท่ นะครับดูครับ กด F นะกด F นี่ กด skill R เป็นยังไงเป็นบ่อยิงขึ้นไปแล้วก็โอ้ย เป็นบ่อ โอ้ยยิงขึ้นไปแล้วก็โดนตูมเฮ้ยเจ๋งเจ๋ง นี่นะครับดูครับโอ๊บ ปุ้ม โคตรเฟี้ยวอ่ะกด F ตุ้มอุ้ย มันเหมือนติดตามด้วยปะลองดู นะครับปุ๊บ อ๋อไม่ติดตามนะครับก็ต้องใช้ตรงนี้แหละ ไป ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็มีหมวกอันนี้นะ แล้วก็หมัดนะครับผมแล้วก็ดาบแล้วก็โล่นะครับผม อาจจะมีอีกนะ เดี๋ยวผมมาหาคลิปต่อไปแล้วกันคลิปนี้ก็ มาโชว์ให้ดูว่ามันอัปเดตตรงนี้ครับผม แล้วตัวเก่าอยู่ไหนเนี่ยเอาแย่แล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่ drop เลยขอดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะ drop กีตาร์แน่เลยผมว่า
Quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby, baby, em nói từ đầu baby can you say? Mai đi coi ngày.
โอเคไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่ามัน drop หรือเปล่านะแต่ตีมาตั้งนานยังไม่ drop เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมว่าผมจะมาหานอกรอบแล้วกัน โอเค เอาไว้ เจอ เฮ้ย แล้วเจะพอตัวเก่าๆล่ะไปอยู่ไหน เดี๋ยวผมหาไปด้วยเลยดีกว่านะครับคลิปนี้หาไปด้วยกัน โอ้โอบอสตาบอส1คิวอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะเหมือนจะยังเหมือนจะแปลกๆกันนะพื้นที่ เหมือนตัวนายจะลอยนะเพื่อนโอเคผมว่าน่าจะมีอัปเดตใหม่เร็วๆอีกนี้แน่เลย น่าจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับอัปเดตนี้ โอเคนะตรงนี้ก็ปรับใหม่แล้วนะ แต่ว่าตัวเก่าก็ไม่แน่ใจโอ้อยู่ข้างล่างแน่นี่ไง อ๋ออยู่ข้างล่างนะครับผม จะบ้าอยู่ข้างล่างนี่เอง นี่ เอ้ยไม่ drop อะไรสักทีละตัวนี้ โอเคนะครับผม ก็ นี่ตรงนี้ไปไหนเนี่ย อ๋อมาข้างบน โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ล่ะ ไม่มีอะไร โอเคน่าจะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคอู้ดาบนี้นะครับ เฮ้ยโห drop แล้ว drop แล้ว นี่ครับผมกีตาร์โอ้โห ตีตั้งนาน drop แล้วนะครับไม่รู้ว่ามีโบนัสหรือเปล่านะแต่ผมได้ อ๋อตกใจนึกว่าจำนวนลูกศร โจมตี30ลูกนี่โหโคตรโกงเลย projectile speed นะผมบวก30 140 magic power กับ damage เวทนะลองดูกันเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเยส เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ยแบบ ตึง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 อะตึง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  เฮ้ยเท่จัด ก็เป็นคลิปนี้ก็เป็นอัปเดตใหม่บวกสอนหาไปเลยนะครับ ก็ผมก็ตีไว้แล้วหมดแล้วนะว่าตัวไหน drop อะไรบ้างตามนี้เลยเรามาดูพร้อมๆกันเลย โอเคคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมมันจะยาวเกินไปก็มันจะไม่มีใครดูนะครับผมก็โอเค ไว้เจอกัน คลิปต่อไป เฮ้ย ไปครับ